นี่นะจ้า นางอันนี้นี่เราพาหลานชายเรามานํนี่ เราก็เลยเอาโทรศัพท์ให้หลานเราเล่นจ้า เมืองนางบ่ได้ถ่ายคลิปว่านางเหงานางเสานางเหงานางเสาบ่สวงนางเสาบ่สวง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 เอาบัดนี้ สปริงแอลมาละติละ <laughs> มาเฮ็ดหยังยาย จะมาเฮ็ดหยังมื้อนี่ <laughs> ค่อยถามเจ้าแหน่ยายเจ้ามาอีหยังวันนี้นะฮะนะ โอ้มากอดนี่ ได้เฮ็ดหยังมาเบิ่งกันนะ เบิ่งได้อจ้านี่ไม่ใหญ่อันนี้เออไหน ขอดูหน่อยสิจ้าหนู
วันนี้ได้
ย่ามเงานั่งเสาบสวงอันนี้เรียกเห็ดอะไรจ๊ะ
แต่ เห็ดแต่
เห็ดแต่
เห็ดก้ามปู
เห็ดอะไรอีก
อร่อยกรุบกรุบ
เห็ดบักอือ
เห็ดบักอือ
แล้วแต่ภูมิภาค
อันนี้เห็ดกอ
ก่อแดงอย่า
กอแดง
เอาอีกค่ะ
อันนี้เห็ดไข่
ใครคะ
ไข่เขียวไข่เรา
เห็ดเห็ดเราเองไม่ใช่เห็ดเออถามเห็ดอย่างเห็ดเห่าละ
ไข่เรา เห็ดเราจ้ะ
เออเห็ดเราไม่ใช่เห็ดใครเห็ดเราเห็ดอย่างอีกจ้า
อันนี้เห็ดไข่
เห็ดเรา
เห็ดเรา
เรา ก่อขาวมีบอยาย
กอขาวก็มี
มีไหมจ๊ะ
นี่ไงกอขาว
บ่แม่น
อืม
เศร้าเด้อจ้ายายจ้างแม่ยายอันนี้มา
ก็บ่จักนะจ๊ะ
ถ่ายงานให้เด้อจ้าแล้วบ่จากเห็ด อืมเห็ด